สวัสดีค่ะเพื่อนๆ SPECPHONE ที วี ทุกคน หลังจากที่มีการแจ้งปัญหาการอัปเดต iOS เก้าจุดสาม ของ iPad สอง ล่าสุด Apple ได้ทำการอัปเดตการแก้ไข iOS เก้าจุดสาม ในเวอร์ชันหมายเลข หนึ่งสาม อี สองสามหก จากเวอร์ชันเดิมที่ปล่อยให้อัปเดตอาทิตย์ที่แล้ว ที่มีหมายเลขเป็น หนึ่งสาม อี สองสามสี่ บน iPhone และ หนึ่งสาม อี สองสามสาม บน iPad ค่ะโดยผู้ใช้งาน iPad สอง นั้นสามารถเข้าไปรับการอัปเดตเฟิร์มแวร์ใหม่ ด้วยการเชื่อมต่อกับ iTunes ถ้าเครื่องอยู่ในสถานะที่เปิดเครื่องไม่ติด และถ้าหากใครที่สามารถใช้งานได้ตามปกติ ก็สามารถรับการอัปเดตเฟิร์มแวร์ด้วยวิธีการปกติได้เลยค่ะ โดยการอัปเดต iOS เก้าจุดสาม ของ iPhone ห้า เอส iPad Air iPad รุ่นก่อนหน้านี้ จะต้องทำการกรอก Apple ไอ ดี และ Password ที่ติดตั้งอุปกรณ์เพื่อให้เสร็จสิ้นการอัปเดตซอฟต์แวร์ ในกรณีที่ผู้ใช้งานจำรหัสผ่านไม่ได้ จะไม่สามารถใช้งานได้ จนกว่าจะสามารถกู้รหัสผ่าน หรือว่าทำการรีเซ็ตรหัสผ่านของผู้ใช้ค่ะ ซึ่งจะเป็นเฉพาะอุปกรณ์รุ่นเก่าที่กล่าวมาในข้างต้น ซึ่งทาง Apple นั้นจะทำการแก้ไขในอีกไม่กี่วันข้างหน้าค่ะ อย่าลืมกด Subscribe ในช่องของเรา สวัสดีค่ะ